อันนี้เวลาเรานำไปใช้งานนะครับไดโอดเนี่ยนะครับจริงแล้วก็มันจะมีด้วยกันอยู่หลายชนิด นะครับอาจจะเป็น switching diode มี Schottky diode อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราไปใช้งานนะครับก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับในเรื่องของความถี่ของสัญญาณนะครับในเรื่องของ การแก้ปัญหาสัญญาณ bounce นะครับ อ่าก็อย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับก็ไดโอดและการนำไปใช้งานนะครับระบบไฟไฟก็คืออย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นไฟสามโวลต์นะฮะ สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม นะครับก็จ่ายเข้าไปนะครับ จ่ายเข้าไปอีกด้านหนึ่งอยู่ on off นะครับ on off คืออะไร on off ตัวนี้ก็จะเป็น อี ซี นะครับ อี ซี นะครับก็รับ สัญญาณไฟ สามจุดสาม โวลต์เข้ามาที่ขา on off ตรงนี้นะครับ จากนั้นอันนี้ก็คือต่อผ่านไดโอดเข้ามานะครับระบบไฟไฟก็จะมาหล่ออยู่แค่ตรงสวิตช์ตรงนี้ นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งหนึ่งของสวิตช์ก็ต่อลงกาวไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไดโอดนะครับตัวนี้ก็ป้องกันนะครับป้องกันเรื่องของสัญญาณ bounce หรือสัญญาณรบกวนนะครับสัญญาณการ ตีกลับนะครับคือเวลาเรากดสวิตช์ปุ๊บใช่ไหมฮะเวลาเรากดสวิตช์นะครับ สัญญาณที่ ถูกจ่ายเข้าไปที่ อี ซี นะครับมันก็จะปกติมันจะเป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์ใช่ไหมครับ อพอถูกกดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับพอปล่อยปุ๊บก็จะกลายเป็น สามจุดสาม นะครับเขาก็เลยต่อในส่วนของตัวนี้เพื่อป้องกัน ความผิดพลาดของอในเรื่องของสัญญาณตรงนี้ นะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของอ สัญญาณรบกวนนะครับเรื่องของ noise นะครับที่เกิดขึ้นจากการกดสวิตช์นะครับก็เลยใช้เป็นตัวไดโอดเข้ามานะครับช่วยตรงนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็บางบางบอร์ดก็จะมีนะครับบางบอร์ดก็จะไม่มีวงจรชุดนี้ นะครับ อันนี้ก็คือตัวไดโอดนะครับตัว ไดโอดนะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นในลักษณะนะครับ บางตัวนะครับบางตัวนะครับตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับดูให้ดี นะครับแล้วก็แยก ดูเบอร์นะครับดูเบอร์ดูจาก schematic ดูจาก board view นะครับแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็น เป็นไดโอดนะครับหรือว่าเป็น Zener diode นะครับ อ่าแล้วก็ต้องไปดูในส่วนของตรงนี้ไปเปิดดูนะครับในส่วนของเป็น พวก Data Sheet นะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราก็จะดูว่าเอ้ยนี่คือไดโอดหรือว่า Zener diode นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างลักษณะก็คือการต่อนะครับต่อ แบบนี้นะครับก็ นะครับก็คือเพื่อป้องกันเรื่องของสัญญาณตีกลับนะครับสัญญาณรบกวนนะครับขึ้น สัญญาณน้อยนะครับ สัญญาณ bounce นะครับ ก็คือสัญญาณกระเพื่อมนะครับของการกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ อันนี้ก็คือเรื่องของไดโอดนะครับ แล้วก็ไดโอดนะครับอ่าอย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ดี สิบเจ็ด นะครับ ดี สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เห็นไหมครับว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ กับตัว อี ซี นะครับ อี ซี Embedded Controller นะครับ หรือใครจะเรียกเป็น ไอ โอ ก็ได้นะครับ Input Output หรือจะเรียกเป็น เค บี ซี ก็ได้นะครับ Keyboard Controller นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ คราวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของการนำไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น switching diode นะครับ switching diode นะครับ switching diode นะครับ ในวงจรตรวจจับความร้อนของ ซี พี ยู นะครับก็จะมีการต่อเอาไว้นะครับ main on นะครับต่อกับ open drain นะครับ เพื่อรอสัญญาณนะครับ สัญญาณเข้าที่ขาเกตตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของวงจรนะครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่องของตัวอุปกรณ์กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตรงนั้นนะครับอันนี้ก็คือไดโอดอีกชนิดหนึ่งนะครับก็เรียกว่า Light Emitting Diode หรือนะครับ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะเรียกมันว่าไดโอดเปล่งแสงก็ได้นะครับ แอล อี ดี หรือไดโอดเปล่งแสงเนี่ยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีคุณสมบัติก็คืออสามารถเปล่งแสงได้ในขณะที่มันนำกระแสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจ่ายไฟนะครับ ถ้าจ่ายไฟบวกเข้านะครับข้างที่เป็นบวกนะครับ ไฟลบอยู่ขาแคโทดนะครับ ก็นะครับเมื่อระบบไฟทำงานถูกต้องนะครับ มันก็จะติดนะครับ ไฟมันก็จะติด แต่ถ้าสมมุติว่าจ่ายไฟผิดด้านนะครับ ผิดทางนะฮะก็ไฟก็จะไม่ติดนะครับอันนี้เป็นรูปแบบของสัญลักษณ์นะครับ ก็จะมีขาแอโนดแล้วก็ขาแคโทดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของเอ่อเปล่งแสงออกมานะครับ อันนี้จะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กก็จะเป็นพวก เอส เอ็ม ดี นะครับ จะเป็น แอล อี ดี ชนิด เอส เอ็ม ดี นะครับไดโอดก็ประมาณนี้นะครับ ไดโอดก็ประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับส่วนใหญ่นะครับ ไดโอดก็จะมีอยู่ในเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ ในแต่ละชุดแต่ละภาคนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัว มอสเฟต กันบ้างนะครับ มอสเฟต นะครับ มอสเฟต หรือทรานซิสเตอร์สนามแม่เหล็กนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Metal Oxide นะครับ Semiconductor นะครับ Field Effect Transistor นะครับ ก็อันนั้นก็คือ <laughs> ชื่อเต็มๆนะครับ นะครับ แต่ว่าเราก็จะเรียกว่านะครับ อาจจะเป็นทรานซิสเตอร์สนามแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆก็คือเอาชื่อที่มันเข้าใจง่ายที่สุดก็คือ มอสเฟต นะครับ มอสเฟต ตัวเนี้ยนะครับทำหน้าที่คือควบคุมการไหลของกระแสไฟนะครับ ควบคุมการไหลของกระแสไฟ โดยปกติ มอสเฟต จะมีอยู่ด้วยกันสามขั้วด้วยกันนะครับ ก็คือขั้วที่เป็นขั้ว gate นะครับ gate นะครับ ขั้วที่เป็นขั้ว drain นะครับขั้ว drain หรือขา drain เนี่ยนะครับขั้วต่อซอสนะครับ หรือว่า ขั้วซอสหรือขาซอสนะครับ อันนี้ก็จะแทนด้วยนะครับ gate นะครับขา gate นะครับแทนด้วย G นะครับ drain นะครับขา drain นะครับแทนด้วย D นะครับแล้วก็ ขาซอสนะครับขาซอสนะครับแทนด้วยตัว S นะครับ อันนี้เป็นรูปร่างลักษณะของตัวถังนะครับ ตัวถังในรูปแบบต่างๆนะครับ อ่ะตัวถังนะครับที่จะพบเจอบ่อยสุดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอส โอ พี แปด นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเจอบ่อยนะครับ อันนี้เป็นรูปร่างลักษณะตัวถังนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปตามเบอร์ตามผู้ผลิตนะครับ แต่ว่าเวลาที่เรานำไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ ก็คือให้คิดเสมอว่า ให้คิดง่ายๆเลยว่า มอสเฟต เนี่ยทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ นะครับ มอสเฟต นะครับ เปรียบเสมือนกับสวิตช์ นะครับ อันนี้คือให้จำง่ายๆนะครับ มอสเฟต as a switch นะครับ อ่าอันนี้ก็ตัวถังนะครับ อาจจะเป็นสี่ขานะครับ อาจจะเป็นแปดขานะครับแปดขานะครับ หรือว่าอาจจะมีสามขาแล้วแต่เป็นขาแบบนี้นะครับ ขานี้เชื่อมต่อกันนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ เวลาเราจำแนกขานะครับ เราก็ดูว่าขาที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มต้นนับขาหนึ่งนะครับ ตรงที่มันเป็นจุด mark เนี่ย นะครับ จุด mark ไว้นะครับ ดังนั้นขาหนึ่งนะครับ ขาสองนะฮะขาสามนะครับ ขาสี่ ขาห้า นะครับ ขาหก เจ็ด แปด นะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ อ่าอันนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เวลาเราจำแนกขานะครับ เวลาเราจำแนกขาว่าขาไหนเป็นขา gate ขา drain ขาซอสนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ หรือว่าจำได้นะครับ เอาแบบง่ายที่สุดเลยแบบไม่ต้องเอ่อที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ก็คือขา หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขาเป็นขาซอสนะครับ ขาสี่นะครับ ขาสี่จะเป็นขา gate นะครับ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปด จะเป็นขา drain นะครับ source นะครับ gate นะครับ แล้วก็ drain นะครับ อ่า source gate drain นะครับ source gate แล้วก็ drain นะครับ อันนี้นะครับ gate drain source จี ดี เอส นะครับ อันนี้คือรูปร่างลักษณะตัวถังนะครับ แล้วก็มาตรฐานขาที่ใช้ทั่วไปนะครับ ที่พบเห็นได้ทั่วไปนะครับ ก็คือขาหนึ่ง ขาสอง แล้วก็ขาสามเนี่ยนะครับ ก็คือขาซอสนะครับ ขาสี่ก็คือขา gate นะครับ ขาห้า ขาหก ขาเจ็ด แล้วก็ขาแปดเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นขา drain นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ มอสเฟต นะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีด้วยกันสามขั้วนะครับ สามขาก็คือขา gate ขา drain แล้วก็ขาซอสนะครับ อ่า เราก็จำไว้ประมาณนี้นะครับ